สวัสดีครับท่านผู้ชมหรือลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างต้นเอาพ่วงข้างขนาดคันใหญ่แต่ไม่ต่อเติมอะไรมากนะ คันใหญ่คันยาวนะครับ เป็นพ่วงข้างขายพวกคอหมูย่างส้มตำไก่ย่างปลาย่างหมึกย่างได้หมดนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเตาขนาดกลางนะครับผมอ่าก่อนอื่นมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้พ่วงข้างขายย่างของเรานะครับอ่าทีนี้ก็เอาแนะนำข้างหน้าก่อนตรงนี้อ่าจะเป็นที่วางลังหรือว่าวางอ่าพวก ลังแช่กล่องสี่เหลี่ยมได้นะครับ พอดีนะครับ ก่อนใส่ก็เอาเหล็กกั้นตัวนี้ออกก่อนนะครับผมอ่าคันนี้นะครับ แล้วก็เปิดประตูนะครับ ข้างในก็จะเป็นห้องเก็บของให้แบบนี้นะครับผมอ่าคันนี้จะเป็นประตูสองบานนะครับผมอ่าบานแรกที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาเหล็กกั้นเอาเหล็กกั้นออกแบบนี้เออใส่แบบนี้ก็คือวิ่งของขายของได้สบายเลยนะครับผม แล้วคันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นกระติกข้าวนะครับผมกระติกข้าวนะครับหมุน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 รอบทิศได้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะ เวลาขายของก็หมุนเข้ามาไว้ข้างในเออเวลาวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งไปขายของพูดง่ายๆก็เอามาไว้ข้างในแบบนี้ได้เพื่อประหยัดเนื้อที่นั่นเองนะครับ เวลาขายของอ่าก็เอามาไว้ข้างข้างในแบบนี้เออข้างนอกแบบนี้นะครับอ่าไว้แบบนี้เลยนะครับผมก่อนอื่นเอากิ๊บออกก่อนนะอ่ากิ๊บไว้ตรงนี้ <laughs> แล้วทีนี้ส่วนข้างบนนะครับ อันนี้จะมีอยู่ในชุดของเขาเลยนะครับผมเป็นชั้นวางของหรือว่าเป็นวางลำโพงวางหิ้งพระก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะส่วนมากลูกค้าก็มีอยู่สองอย่างไอ้วางหิ้งพระกับลำโพงนะส่วนตั้งเรียนเอาเก็บไว้ข้างล่าง <laughs> นะครับ เวลาทำธุระส่วนตัวนะครับผม ก็ชุดของเขาไหนๆก็ดูข้างบนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพา กางกันสาดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าคันนี้นะอ่านี่นี่นี่นะครับ ก็คันนี้อยู่ในชุดของเขาเลยนะครับผมอ่าอยู่ในชุดของเขาเลยราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทได้คันยาวนะครับแปดสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบก็แล้วกันอ่ะเล็กกลมๆนะครับขาดไปสองเซนนะ อ่านี่เลยนะครับก็หรือเบอร์โทรตามนี้ก็ได้นะเดี๋ยวช่างก็จะลงให้หน้าช่องอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ต้นการช่าง Google Map ได้นะครับมันจะขึ้นปังปาสี่สิบสามนะครับซอยปังปาสี่สิบสามนะนะครับหรือโทรสอบถามได้ตามนี้ได้เลยนะครับผม ก็ส่วนข้างล่างคันนี้จะเป็นโช้ค โช้คสามตัวนะครับฝั่งนี้เป็นสองตัวนอกหนึ่งในหนึ่งนะครับผมล้อแม็กขอบสิบเจ็ดยางสองห้าศูนย์นะครับอยู่ในราคาเริ่มต้นเลยลูกค้าไม่ได้เพิ่มตังค์นะครับคันนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยว จะพาไปดูโช้คตัวที่สามนะตอนนี้ดูสองตัวไปก่อนนะครับผมส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะเป็นเตาขนาดกลางนะครับคือย่างหมึกได้ ย่างคอหมูย่างได้นะครับหรือว่าปลาเผาก็ได้นะครับสำหรับทำ ทำพอดีพอดีไม่อลังการเกินไปนะครับก็เน้นพื้นที่วางของเยอะๆก็พอลูกค้าท่านนี้นะครับผมก็สองคนตายายหากินได้อีกนานนะ <laughs> นะครับตะแกรงสแตนเลสนะครับอ่าเห็นเป็นแบบนี้เห็นเห็นดำๆแบบนี้ก็คือช่างไม่ได้ขัดเชื่อมเชื่อมมาก็เอามาใส่เลยนะครับเชื่อมด้วย ซี โอ ทู เคาะเต็มที่ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับผมอ่านะครับ ส่วนเตาจะเป็นเตาถังน้ำมันนะครับนี่ประมาณนี้ลูกค้าเลือกไซส์กลางนะครับถ้าเป็นไซส์ไซส์ไซส์ใหญ่มันจะพอดีกับตัวรถนะครับไซส์กลางก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะนะครับผมออกได้เวลาเปลี่ยนอันนี้ก็หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปตามร้านทั่วไปได้นะครับเวลาเปลี่ยนก็ไม่ต้องยุ่งยากนะครับผมก็หาไซส์พอดีแล้ววางลงได้เลยนะครับเพราะว่าช่างตีกรอบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วส่วนโช้คตัวที่สามอยู่ฝั่งนี้นะครับผมอ่าโช้คตัวที่สามอยู่ตรงนี้นะก็คือเอาไว้ไว้ให้ยายซ้อนนะ <laughs> นะครับเผื่อเผื่อเผื่อยายอ่าอยากไปด้วยนะอยากไปขายของด้วยตาไปคนเดียวเดี๋ยวเหงานะ <laughs> นะครับก็มีเซลยายนิดหน่อยนะอ้าวตรงนี้นะครับเป็นประตูล็อกนี่เห็นไหมครับประตูล็อกนะโอเคนี่นี่ประมาณนี้เลยนะครับเป็นบานเลื่อนนะคันนี้นะครับผมอ่าบานเลื่อน ก็ เวลาขายของนะครับก็ สามารถควบคุมได้นะครับปิ้งย่างอยู่ตรงนี้ก็ใส่ถาดเสิร์ฟลูกค้าทางนี้นะครับกระติกข้าวเหนียวก็อยู่เสานู้นลูกค้าสั่งให้เอาไว้เสานู้นนะที่จริงมันย้ายได้นะครับเอาไว้เสานี้ก็ได้จะได้เอื้อมถึงเนาะแต่ลูกค้าบอกว่าเอาไว้ฝั่งนู้นเผื่อยายจะมาช่วยด้วย <laughs> ช่วยจับข้าวเหนียวหรือลูกค้าจับเองได้นั่นเองนะครับผมพ่อค้าก็มีหน้าที่คิดตังค์อย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะอ่าอันนี้ก็เอาไว้อย่างที่ผมย้ำไปเมื่อกี้ก็เอาไว้เป็นหิ้งพระหรือใส่ลำโพงได้นะครับผมอ่าเก็บตังค์เอาไว้ข้างล่างนี้นะครับอ่าเอาไว้เก็บตังค์เหรียญข้างล่างตรงนี้นะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมก็ยืนขายสะดวกสบายนะครับผมก็คันนี้นะครับสะดวกสบายเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกังวลอะไรนะครับพะวงก็ สบายๆนะครับหลังคาปรับทรงต่ำได้นะครับคันนี้นะครับผมได้ทุกคันนะอ่าลืมไปว่าได้ทุกคันนะก็อันนี้ช่างก็จะตั้งไว้มาตรฐานนะครับเวลาอ่าอยู่ในกรุงเทพเนาะมันสะพานยูเทิร์นใต้สะพานมันเยอะนะครับบางคนถามว่าลอดใต้สะพานได้ไหมนะครับได้สบายนะครับเห็นโป่งๆโล่งๆแบบนี้นะครับผมกับรถใต้สะพานรถใหญ่เข้าได้ได้สบายเลยนะครับผมอันนี้ผมตั้งไว้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับเมตรเก้าสิบห้าเซนนั่นเองนะครับ ก็ไม่พอยกขึ้นสูงได้อีกนะครับผมพอผมตัดเสาไว้เผื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็โอเควันนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็วันนี้ช่างขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามหรือเป็นกำลังใจให้ช่างมาตลอดนะครับหรือว่าเป็นลูกค้าอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ